มีกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ร้องสื่อมาบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือคุณแม่ คุณแม่เธออยู่เนี่ยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถูกน้องชายทำร้ายแม่ ทุบตีมั่ง ให้แม่อดข้าวมั่ง ไล่ออกจากบ้านมั่งนะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนไปบอกเธอ เธอบอกว่าเคยโทรแจ้งตำรวจหลายทีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครมาให้การช่วยเหลือค่ะ ผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีวิดีโอคอลข้ามทวีปมาเลยนะคะ จากฟินแลนด์แล้วก็มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบุรีรัมย์ขอให้ช่วยเหลือคุณแม่ของเธอ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ถูกน้องชาย ชื่อว่านายธงชาติอายุ สามสิบเจ็ด ปีทำร้าย ตัวเธอเนี่ยย้ายไปอยู่กับสามีที่ฟินแลนด์ค่ะ ก็ใช้วิธีส่งเงินให้แม่ทุกเดือน แล้วก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านปีละครั้ง แต่ว่าช่วงนี้กลับไม่ได้เพราะว่าติดโควิด สิบเก้า ทีนี้เพื่อนบ้านโทรมาบอก บอกว่าแม่เนี่ยโดนน้องทำร้าย ทุบตีมั่งขังในห้องให้อดข้าวบ้าง บางทีแม่โดนไล่ออกจากบ้าน เอาข้าวของในบ้านมาเผาทิ้งก็มี ถามว่าทำไปทำไม เพราะขอเงินแม่แล้วแม่ไม่ให้ จะเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพแล้วไม่ได้ เคยโทรแจ้งตำรวจหลายทีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีตำรวจไปช่วยเหลือแม่เลย คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งด้วย ยังต้องมาทุกข์ทรมานเพราะลูกชายตัวเอง ล่าสุดเพื่อนบ้านบอกว่าน้องชายตอนนี้ขนทรัพย์สินในบ้าน ไม่เว้นแม้แต่พัดลมขายเกลี้ยงเลยค่ะ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเบาหวานความดันไตเมื่อคืนมันก็ตีมันไล่ออกจากบ้านไม่ให้แกนอนบอกว่าไม่มีเงินให้มันไม่ต้องนอนเงินมันรู้ว่าหนูส่งให้แม่ใช้ไงคะเขาอยู่บ้านก็จริงนะแต่เขาไม่รับรู้แม่ตายก็ตายพวกพี่อ่ะที่อยู่เนี่ยเขาไม่เอาแม่เลยเขากลัวเดือดร้อนชาวบ้านอ่ะเขาจะช่วยอะไรเพราะว่าถ้าใครช่วยถ้ามันรู้มันก็ไปด่าไปตีเขาไปทำร้ายเขาตอนนี้หนูไม่มีความหวังอะไรกับเจ้าหน้าที่รัฐรับฟังรับฟังแต่ไม่มีอะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะ เธอก็เลยอยากจะร้องเรียน ผู้สื่อข่าวตามไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ อยู่หมู่ที่สามบ้านหนองพลวงค่ะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว แล้วก็สภาพบ้านคือเปิดเอาไว้ แต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ไปถามชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าคุณยายเนี่ยไปซ่อนอยู่ในบ้านของชาวบ้าน ต้องไปหลบเพราะว่าถูกลูกชายไล่ตี ตามไปจนเจอเนี่ยค่ะ คุณยายอยู่ในสภาพหมดแรงเลย และคุณยายก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายไล่ออกจากบ้าน เพราะว่าขอเงินไม่ได้ ตัวเองถูกทำร้ายนี่หนีเอาชีวิตรอดมา หลังๆมานี่ตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นมาตัวเองป่วยหนักด้วย ไปรักษาโรคมะเร็งลำคอระยะสุดท้าย หนีลูกชายไม่ทันจริงๆ เพราะว่าตัวเองก็ป่วยตอนนี้ลำบากมาก ขอหน่วยงานไหนก็ได้มาช่วยยายทีค่ะ
มาอะไรก็ไม่ถูกทำอะไรพูดอะไรก็ไม่ถูกจ้ะพูดคำเดียวก็ผิดคำเดียวตายายเลย
เคยทำร้ายยายไหม
ทำทำทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำ
อืม
อืม
คือกดคอ
อืม
นี่ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปเจอเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งด้วยนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้ไม่มีใครกล้ายุ่งกับยายหรอกไม่กล้าช่วยเพราะว่าลูกชายเนี่ยขู่เอาไว้บอกถ้าช่วยนะโดนแน่นอนแม้อยากจะช่วยแต่ก็กลัวค่ะ
แต่ว่าพวกหนูก็ไม่ไม่กล้าแจ้งมันขู่อ่ะข้างบ้านนี่แหละก็โทรไปบอกว่าปล่อยนี่มันทำร้ายมันจะฆ่าแล้วไงนี่แหละมันถึงมันเรียกร้องอย่างเงี้ยแจ้งแจ้งอย่างนี้ไม่ได้มันใครจะแกล้งพวกมึงอยู่ไม่ได้หรอกว่างี้อยู่เนี่ยคอยคอยแต่ช่วยเหลือแม่มันกับข้าวเอาไปให้กินได้เพราะมันจะโวยวายมันบอกว่าไม่ต้องมาดูเดี๋ยวมันดูเองอะไรอย่างนี้ นี่บางทีก็วิ่งมาเสื้อผ้าไม่ได้ใส่ก็มีนี่ก็อยากให้เขามาเอามันไปบำบัดหรืออะไรประมาณนี้แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรเนี่ย
ผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องของคดีกับผู้กำกับการสภ.ลำดวนนะคะพันตำรวจเอกธรรมทันวันศุกร์ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้รับรายงานที่ผ่านมามีผู้ป่วยอาการทางจิตในเขตพื้นที่เป็นจำนวนมากตำรวจไม่สามารถจะจับมาขังหรือว่าดำเนินคดีได้ถ้าหากเขายังไม่ได้ก่อเหตุ ล่าสุดเนี่ยทีนี้ทำยังไงพม.ค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์ทราบเรื่องแล้วแล้วเดี๋ยวเตรียมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนยังไงช่วยคุณยายก่อนนะคะให้ปลอดภัยดีที่สุด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆลูกก็ไม่น่าทำกับแม่ขนาดนี้นะคะ
อืม